เอา จั่งซี้เลยบ่ เอา จัดไป วาซาบิอีก
ครับ ตาเหลือกครับพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับเด้อ
โอ้ย คำตาเหลือก น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มแมงกะพรุนบัดนี้ โอ้ จังบ่บัด
แซ่บๆ ไหมครับ เดี๋ยว ห่อวันไหน
ห่อวันใดบ่เดี๋ยวนี้ ห่อบ่ได้ก็ต้องยัดใส่แล้วบัดนี้ เอา วาซาบิเข้าไปแล้ว เป็นจั่งใดเจ้า จังบ่ เมนูมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับนี่ ไก่หลังหมู อันนี้กินบ่ได้เด้อ มันดิบ กับแมงกะพรุนครับผม แมงกะพรุน โอ้ย ปิ้งนกพี่น้อง ปิ้งนก โอ้ย ปิ้งนกพี่น้อง นกน้อย ปิ้งก่อนพี่น้อง ปิ้งไว้ หาได้ก้อยครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวกลับด้านนิดนึง โอ้ โอ้ย นกเอียงดอก หาได้ก็มาปิ้งตามภาษานี่ครับ มาย่าง ปิ้งย่าง ปิ้งย่างนก ปิ้งส่ำพอสุกครับผม เดี๋ยวค่อยอันนี้ใหม่ มื้ออื่นเช้าค่อยอุ่นใหม่ครับผม โอ้ย แนวกินก็ยังเหลืออยู่ครับผม พ่อพี่น้อง น้ำจิ้มก็ยังเหลือ สิได้ไปกินมื้ออื่นพุ้นล่ะ น้ำจิ้ม นี่แมงกะพรุนครับผม แมงกะพรุน นี่ก็ลูกกระจี้ หรือว่าไข่หลังหมู ไข่หลังหมูก็เหลือ กินบ่หมดพี่น้อง จักเป็นแนวใด เอา ตามนั้นล่ะครับผม โอ้ยเนาะ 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 ครับพ่อแม่พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ มันสุก มื้อเช้าสิได้ก้อย ย่างแล้วไปสับครับผม สับ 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 ก้อย คอคือบ่พับลง เออ พับลงที่คอน่ะ ย่างแล้วไปฟักก้อยครับผม พี่น้อง นี่แซ่บบ่ ปกติก็แซ่บเด้ ครับผม ย่างนก ย่างไปเรื่อยๆ ย่างมันสุกครับผม ย่างมันสุก โอ้ย คักอยู่เด้อ ย่างนกเขา นกเขาชวา กับนกเขาขัน เพิ่นเอิ้นว่านกเขาขัน จักนกเขาอิหยังดอก นกเขาขัน เพิ่นว่า นกเขาใหญ่ นกเขาใหญ่กับนกเขาชวาว่าซั่น แม่นบ่น้อว่าซั่น เอ้า แม่นก็แม่นเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตามนั้นแหละครับผม เริ่มสุกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิใส่จานไว้ครับผม โอ้ย วางใส่ละ โอ้ย วางทางผิดละ เริ่มสุกแล้วครับ โอ้ จักแนวใดดอก วางข้างบนก่อน มักแต่หลังมันครับพ่อแม่พี่น้อง บางส่วนก็เก็บไปแล้วครับผม นี่แมงกะพรุน เอาจั่งใดล่ะ ดึงเอาจั่งใด นี่ครับผม กะพรุนนะครับ นี่แมงกะพรุน แมงกะพรุนดอง ทีมงานก็กลับแล้วครับผม เหลือห้าชิ้นนี่ สิพยายามกินให้หมดครับผม มันสิเบิดบ่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอา นี่ครับผม สิสุกแล้วล่ะ ขออีกแป๊บนึง สุกแท้ๆ ล่ะ แต่ตัวนี้สุกแล้วครับผม มื้ออื่นเช้าสิฟัก สิก้อย ใส่บักม่วงน้ำดอกไม้ มีหน่วยหนึ่งอยู่หั่น ก้อยแซ่บๆ คุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นกเขาใหญ่กับนกเขาชวา นกเขาขันกูพุ้นเนาะ ลองเบิ่งครับผม พ่อแม่พี่น้อง สิเป็นจั่งใดรสชาติ ว่ากันไปตามอัตภาพครับผม มีก็กิน บ่มีก็ต้องหากินครับผม คันอยากกิน มันจำเป็นครับผม จำเป็นต้องหา เอา พอแล้วครับ ส่ำนี้ นี่ครับผม สองตัว บักคัก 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 ต้องอย่างจังเลย บักงามๆ เลย สองตัว นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นเช้าสิสับ ก้อย ไปเฮ็ดงานแซ่บๆ ครับผม ย่างนก ย่างนกแล้วก็มาก้อยครับพี่น้อง ก้อยแล้วแล้วเรียบร้อยครับ ย่างนก ย่างนกก็มาก้อย นี่ก็ได้ผักครับผม ผักก้านจองครับผม นี่ ผักก้านจองนะครับ กินกับก้อยนกนี่ ก้อยนกกินกับข้าวเหนียวนี่ แซ่บๆ นี่ จกข้าวเหนียวนี่ บักคักบักคักเลย ก้อยนก ก้อยนกเขา ผมมีแต่ลูกโดด เป็นคำโป่งๆ จักหน่อย แซ่บเด้อพี่น้องเนาะ มาฟักส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ก้อย แซ่บเด้อครับ แซ่บ แซ่บ พี่น้องเอ้ย หอมหอม หอมแซ่บพี่น้อง ก้อยนกเขา ย่างเสร็จแล้วก้อย ตามนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม